สวัสดีครับผมคิดยักษ์ผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block
บล็อกบล็อกบล็อกอ้าวอันเดิมเลยมาลืมไป วันนี้มาเปิด Lucky อ้าวหาย ไหนอะอยู่ไหนหายไปไหน
กูลืมเก็บเข้ากล่อง
อ๋อ Lucky Block Soul กับ Lucky Block Skywars นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เรามาสองคนเพราะว่าไข่ไม่ตอบแชทเพราะว่าไข่กำลังคุยกับนั่นแหละครับแปลว่าทุกคนจะรู้อยู่
เฮ้ยไปยุ่งอะไรกับน้องเขาอะน้องเขาจะใช้เวลากับแฟนก็ยุ่งอะไรน้องเขาวะถามจริง
เอา ก็ไม่ตอบงอนแล้ว
มึงเป็นใครอะมึงสำคัญกับแฟนถ้าแฟนกับน้องเขาหรอ
โอ้ เดี๋ยวจ้ะ เราวันนี้นะครับก็มาสู้กับอะไรเอ่ยอ่านสิ
รัสโบ
ลอสโบฟ้าสิวันนี้เรามาสู้กับโบสอดกันนั่นเองนะเอ้ยโบลอสกันนั่นเองนะไม่ใช่โบลอดโอ้ยเมา
มึงเป็นอะไรอะกูเพิ่งเตือนไปต้นก่อนอัด
นี่ดิซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจากหนังเรื่องอะไร
วันมันแมนเป็นตัวร้าย
อ๋อเป็นตัวร้ายอะซึ่งไหนอธิบายซิว่าในหนังเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างหมายถึงว่าการต่อสู้ของเขาอะ
มันโบลอสเนี่ยจะมี3ร่างมันรู้สึกนี่จะเป็นร่างแรกแล้วก็มีร่างสองนี่เป็นร่างสีน้ำเงินร่างสามจะเป็นร่างสีขาวนั่นคือพลังที่
อ๋อ
powerful สุดแล้ว
ถึงโอฟูแค่หนึ่งก็สู้พระเอกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่โดนหมัดเดี๋ยวก็ตายละหมัดจริงจัง
อ้าว มึงมาทำไมไม่มึงถามจริง
โบลอสมันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลอ่ะมันไม่เคยเจอใครที่แข็งแกร่งเท่ามันอ่ะแล้วมันจนกระทั่งเจอไซตามะ
โอเคอย่างนี้นี่เอง
แล้วนี่เป็นตัวแรกของภาคแรกนะ
ซึ่งมันมีคนคนหนึ่งเนี่ยเม้นขอไปประมาณ15ครั้งแล้วซึ่งเขาเม้นอยู่ว่าแบบเขาขอครั้งที่อะไรเอาจริงผมเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่ว่าแบบแคปไว้แล้วก็ลืมแต่รอบนี้แบบเขาขอมา15ครั้งก็เลยแบบสงสารเลยแบบสู้หน่อยละกันขอมาหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยน้องเขาเป็นได้เขียนเม้น spoil ด้วยเนาะแต่แบบผมแบบไม่อ่านอะไรกันนะเพราะมัน spoil นั่นแหละเอาว่าคือมันคือตัวร้ายแล้วก็ความสามารถก็ประมาณนั้นที่บอยบอกนะครับโอเคมา
น้องสามารถคนไม่ได้พูดเลย
เอาเหรอ <laughs> ความสามารถมาทำอะไรได้ในหนัง
วิ่งเร็วต่อยเร็วต่อยหนัก
อ๋อมาเดี๋ยวเรามาแลกกล่องวิญญาณดีกว่าซึ่งมีวิญญาณของเจ้าโบลอสเนี่ยเอ้าเราไม่ติดพิษอ่ะเอ้า
เฮ้ยอะไรอะไรมึงจดอะไรนี่ไง
อ๋อ อีดอกนี่อ๋อ
เฮ้ยอีดอกอุ้ยหยาบคายอ่ะ
เดี๋ยว หมายถึงว่าไอ้ดอกนี้ไอ้ดอกนี้ไม่ใช่
โอ้ย อ๋อ
เอ้า อีดอกนี้มันทำเราเจ็บด้วย อ๋อมันจับหยาบหมดเลย
ดูแล้วมึงมาเปิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อ๋อมันโดนกูอีกแล้ว
โอ้ยเยอะที่ไหนเลย
อุ้ย มาแล้วโอเควิญญาณของเจ้าโบลอสกันทุกคนเปิดเลยเริ่มมาโอ้โห
หนึ่ง
snowman อะไรมึงได้อะไรอุ้ยขนมเป็นไงกินได้ได้อะไร
ดูได้ ไม่จำกันเลยโอ้กระจอกจังไง
ฮะ ได้อะไรนะ
จำ
อันนี้อะไรอ่ะฮะอะไรเนี่ย black bad อะไรวะข้างขาดว่าอะไรภาษาอังกฤษบอย
แบดอิมแบดแอม
bad แอม อะไรกูไม่ได้ไม่ใช่ bad นะ bad ที่แปลว่าแย่ไม่ใช่นะ มาเสี่ยงโชคลืมบอกบอยนะเพชรน้ำทองด้วยเพชรทองเอาไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
บอย
ฮะ
เก็บเพชรทองนั้นลืมบอกโอเค อันนี้เป็น
โอ้
potion น่าจะปาแล้วทุกคนอ่านถูกว่า
โอ้ฮะฮะโพชั่น
ไอที่มันเป็นยาพิษอ่ะมันอ่านไปมันลืม อันนี้เป็นยาแอปเปิลพิษครับทุกคน
นั่นนะกูอะไรจะตาย
มันเป็นแอปเปิลพิษแล้วกูก็ไม่กินแล้วกูก็ติดพิษน่ารักจริงๆก็กูนึกว่าจะได้
มึงก็รู้ว่าเป็นแอปเปิลพีแล้วมึงกินทำไม
buff ไงไอ้นี่นี่มาต่อไปว้ายตกใจอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยบอยหอคอยเขาบอกว่า
มึงอยู่บนหอคอยเหรอ
Wizard Tower
หอคอยเวทมนต์เหรอวิสา
wizard เป็นว่าพ่อมดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพ่อมดพ่อมดเออพ่อมดกูก็ว่าอยู่
เดี๋ยวผม game mode ขึ้นไปแล้วกันตรงนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไรอ้าวในชั้นไม่มีอะไรเลยมันมีแค่ไอ้โต๊ะ enchant กับสมุด fake redstone โอ้ถ้า fake จริงอะไหนกูลองเปิดดูซิได้ fake จริงป่ะ โอ้ไม่เห็น fake เลยหลอกลวง
เออ
อันนี้เป็นเค้กอ้าว
ตาย
ฮีโร่ใบ
กูตายบ๊อบบ๊อบอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่บ๊อบฮีโร่ใบอ่ะมันเขียนอยู่ฮีโร่ใบติดพิษไปซะมึง
อุ้ย โอ้ยมึงนี่ก็เอากูหลบต้นไม้ได้แล้วกูแอบรอมึงพิษมึงอีกโอ้ตายโอ้ตายอ่ะ
อุ้ย มันยิงแล้วมันออกมาเป็นไอเนี่ยธนูสีฟ้าทุกคนเฮ้ยโคตรเท่อะโอ้ย
กูลอยกูลอย
เฮ้ยเท่อะ มันเอ้ยเหลือนั้นเราลอยเพราะอะไรเพราะถือธนูนี่เหรอกูลอยเพราะอะไรเพราะผมยิงเหรอโดนมัน นั่นแหละโดนไป อ้ายตัวเอง
แกล้งกูเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
แกล้งตัวเองแกล้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
กูไม่ดูสำเนียงตัวเองซะเลยได้นี่
แหม ไอ้นี่ดิยังไม่ได้ดาบเลยอะแล้วอะไรมึงการเดียนเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวมันลอยทุกคนอันนี้เป็น lucky apple อ่ะกินดูสิ ได้เป็นขุดเอ้ยขุดเร็วมานั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ขุดเร็วมาตีไกล
โอ๊ย
ก็ไกลนะได้อยู่โอเค ก็ไกลอ่ะ
มันคือไกลแหละมันไกลกว่ากูก็คือไกลแหละ
นั่นแหละ
อีกอย่างหนึ่งนะถ้ามึงเล่นแบบว่าระยะกู
ว้ายเอ้า อะไรอยู่ฝนก็ตก
เอากูจะตกใจอะไรก่อนดีวะ
โอ้ยเบรกฝนแล้วมันจะมากัดทำไมเนี่ยเอ้ยอยู่ๆก็มากัดแล้วฝนตกโอ้โหตั้งแต่เล่นมาแล้วไม่เคยฝนตกเลยใช่ไหมเฮ้ยบอยอ๋อนี่มันคือที่ปลา magic สุ่มโชคนะทุกคนมันเหมือน lucky potion เราอยากรู้ด้วยกันนะตัวเองอ้าวอ๋อ
มึงก็จะเอาให้ได้อ๋ออันนี้กินมะ
ต้อง มัน ต้องกินต้องกินตอนแรกกูนึกว่าปลาได้กูลืมจำผิด
มันกูจำได้ว่าอร่อยมากเลยตอนนั้นกินเนี่ยอร่อย
อันนี้เป็นเคียวใช่เหรออร่อยเหรอมึงกินหม้อเข้าไปนะ <laughs> อร่อย อ่ะไหนเคียวทำไม่ได้
กินหมด
ฮะ
เฮ้ยหายดิ
ของหายก็มาแล้วเชื่อมโง่ๆแล้วโอ้โหยังใส่ชุดก่อเต็ม อันนี้เป็นวิญญาณของพิกกินนะครับทุกคนมันมีวิญญาณด้วย
ใช่กูได้มา2 อันแล้ว
อ๋อเหรอมึงได้วิญญาณตัวอะไร
กูได้ของเบส เฉยเลยเบสกับ
<laughs> เบสคือกันไฟใช่ไหม
ฮะไม่มันปลาดิ
อ๋ อปลาอะไรวะ อันนี้เป็นของแมงมุมแมงมุมคือเนี่ยนะครับเดินขึ้นได้ของกูปลาไม่ได้ของกูอ้าวอ๋อมันปลาอ๋อมันยิงได้นี่หว่าอ๋อถ้าเป็น
เนี่ย
piglin อ๋อ piglin มันเอาไว้ตีมันจะมีบางตัวที่มันยิงได้บอยแต่
อะไร
piglin อะยิงไม่ได้แต่แมงมุมมายิงได้นี่เป็นใยออกมา
พี่มันอาจจะแบบพวกดอกทองเปล่า
ดอกทองเดี๋ยวไม่ใช่ไหมล่ะมันเป็นเอาไว้ตี attack damage อะ อันนี้เป็นอะไรอะ50 ยูโรแล้วกูจะมาทำอะไร
50 ยูโรทำไมคุณวะ
ซื้อ lucky block มึงต่อได้ไหมเนี่ย
อ้า ว
เฮ้ <laughs> ย fly magic โอเคกูบินได้แล้วมึงอย่าลืมเก็บเพชรเก็บทองนะกูว่าเพชรทองรอด้วยเลย อ้าวอะไรอะ bread apple
เก็บเปิ้ลมันทุกคนเก็บเปิ้ลมัน
อ้ายออกไปไอ้นี่ดิ
อ๋อกูเต็มเก็บไม่ได้หรอก
อ่ะไหนกูลองกินดูซิ bread apple อู้ อันนี้เป็น snow apple มันต้องกินตอนหิวทุกคน
ไหนแล้วไหนพูดขอสำเนียงแบบเมื่อกี้ที
snow apple <laughs> อ้าวไอ้นี่ดิธนู
ทำไมเสียงกระเดะยังเลย
ไอ้ผีเวทมึงฆ่าแฟนกูเหรอบอย
ยังกูไม่ตาย
มัน drop ทองจริงด้วยตอนตีอ่ะดูดิเห็นไหมเฮ้ยกูตีได้ทองแต่งั้นกูตีได้เอาทองดีกว่าตีผีเอาทองอ้าวตายไปแล้วเท่ว่ะ
แล้วกูบอกถ้ากูจำได้ว่ามันเฮ้ย
อ้าว iron golem
โกเลม
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะไอ้นั่นป่ะตีแรงอ่ะแต่มันได้ลัสโนเนตนะ
อ๋ออันนี้ไง resistance ไง
อะไร resistance ว้ายมึงอะไรฮะตีเอาทอง
ไอ้เกาะแดงอ่ะ
อ๋อก่อแดงคือ iron golem มันอึด
แต่ว่ามันก็เดินช้านั่นแหละ
ใช่ก็คือมันลนช้าแหละมึงอย่าลืมนะว่าน้ำเพชรน้ำทองกูเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวมันลืม
มันลื่น
อันนี้อิลูมินาติก
อ๋อหรือเอาหล่อเนี่ยเอาไม่ได้เก็บเลยจริง
อันนี้เป็นซูบังข่าวบอยจ๋า ซูบังข่าวไอ้มึงตีกูทำไม
มึงจะบังทำไมกูตีเบสอยู่มึงอะทีพีมาทำไม
มานี่เอาซูบังข่าวไปกิน ไหนกินดูดิเป็นไรไหม
ติดโควิดแล้ว
ไอ้โอ้ติดโควิดจริงเว้ยโอ้ยเมาแต่กินแล้วบินได้นะ
กินแล้วเป็นได้ติดโควิดอันนี้ก็ไม่เอา
โอ้โหทิ้งไปทุกคนอย่าไปหากินนะซุปเปอร์ข้าวมันติดโควิด <laughs> อันนี้กล่องพำเอ้ยไม่ใช่พายเอ้ยมันหนาว่าอะไรนะพายฟักทองอ่ะวะ
มึง รู้ว่า เราชิบหายกันทั้งทั่วประเทศเพราะไอ้ค้างคาวตัวเดียว
ใช่ <laughs> นั่นแหละ ไม่ใช่เพราะคนจีนคนเดียวเหรอมันไปกินซุปเปอร์ข้าวอ่ะหุยดาบได้เป็นล้านโอเค แต่ว่าเราพิกกี้ไปตีก่อนอ้าวอ๋อโอเคอยู่ก็ได้พับนี่มาได้อยู่ อะอะไรว้าย
ยัง
อย่าตีกูดิแล้วกูตีไก่เพราะอะไรวะมึงจำได้ไหม
ไม่รู้อ่ะมึงกินอะไรเปล่า
lucky block หรือเปล่าวะเออ lucky block อ่ะกูขอตีมึงเอาทองก่อนนะอ้าว <laughs> มึงตกใจแค่นี้นะโอ้ยตายแล้วกู
มึ งดูกูเด้งดีกว่ากูตกใจไอ้ที่กูเด้งเว้ยกูไม่
โอ้โหอันนี้ slime โอเคซึ่งผมก็พยายามตีเอาทองอยู่นะเดี๋ยวบอยมานี่ก่อนมึงลองลงไปในน้ำดูดิคือมันลงแล้วไม่ได้ hunger อะน้ำอะไรวะน้ำเวทมนต์เหรอ
ไม่เห็นได้ทางอ๋อ
อ้าว
ได้จริงเหรอ
เมื่อกี้มาได้ hunger อะเอ้า เมื่อกี้ผมลงไป hunger เออช่างมันโอเคมันได้เปิดแล้วอันนี้เป็นไม่เอากินแล้วติดพิษ อันนี้เป็นไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่มันอยู่ในลาวามันทำอะไรได้วะ
เขาเรียกตัวอะไรนะ
อ๋อตีได้อ้าวอะไรอ่ะทำไมอยู่ก็ slowness อ่ะอ๋อเพราะถือตัวนี้อ๋อมันเดินช้าในลาวาแน่เลยถ้าตีแล้วจะเป็นอะไรวะ
อ๋อ
เอ้าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเออทิ้งไปไร้ประโยชน์
อาจจะอยู่ในลาวาได้วิ่งในลาวาไปวิ่งในลาวาไว้เปล่า
เอ อไม่แน่ไม่แน่เพราะมันอยู่ข้างบนแล้วจะไปอยู่ในวิ่งช้ามั้ง
เออกูได้แต่ละกี้บอกเพิ่มจนกูมึงยินแล้วเนี่ย
อ่ะ <laughs> ใช่เหรอ
ว่ากูได้เพิ่มมาแบบโอ้
อ่ะ วิญญาณอันนี้เป็นบล็อกไม่เอามึงไม่ได้เพชรทองเลยเหรอฮะ
ฮะ
กูเพิ่งนึกได้กูยังไม่ได้ก่อนี่หว่ามึงได้ก่อไหมฮะ
อ๋อกูได้เพิ่มอีกแล้วไม่เอาเลยละ
แต่ แล้วไก่อันนี้ทำอะไรได้อ่ะ
ไก่ก็อาจจะลอยก็ได้นะ
อ๋อ ยิงไข่ไก่ <laughs> ไม่รอยิงไข่ไก่ไม่ได้นี่มา
แบบลอยร่อนตัวลงอ่ะ
อันนี้เป็นวัวทองเฮ้ยวัวทองอะไรอ่ะเขาบอกว่าถ้าตีแล้วเราจะได้
เชื่อแล้ว
honey เหรอใช่วะ ได้อะไรอ่ะอ๋อได้ honey มา
ไม่ติดพิษอีกแล้ว
แล้วกินได้แล้ว honey กินเพิ่มหัวใจสีทองกับความแข็งแกร่งเหรอแล้วก็ขุดเร็วโอ้เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยอันนี้เค้กมึงไม่เอาเค้กมึงเหรอเนี่ยเก็บไปแล้วเหรอ
เค้กไหน
ก็เค้กสีเขียวไงเนี่ยของใครเนี่ย
เค้กไหน เพราะว่าจำได้ถ้าจำไม่ผิดอันนั้นล้างบัฟมั้ง
อ๋อเหรอในขอตีเอา honey หน่อยกูจะเอา honey เออแค่นี้แหละ
เอาฮันนี่ที่แปลว่าที่รักปะวะ
เดี๋ยวไม่ใช่ อันนั้นอ๋อไม่มีอะไรไม่เป็นไรลืมเก็บอ่ะ อันนี้ไอ้นี่อันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์อีกแล้วทุกคนยังไม่ได้ก่อเลย อันนี้เป็น One Up แอปเปิลโอเคเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน
กูเปิดรัวมากตอนนี้กูเปิดรัวมาก
อันนี้เป็นขวาน เราอันนี้มันผมจำได้มันตีไม่กี่ครั้งใช่ป่าวะอ่ะไหนขอลองตีมาหน่อยดิ
ไอ้กูจะตายแล้วทีกูให้กูเปิดเดี๋ยวขอแหละ
อ่ะ มันก็ตีได้หลายครั้งก็เอานี่แหละ <laughs> แต่ที่แน่กรอบมึงแตกหมดตัวแล้วเฮ้ยเหล็กแล้วในอันนี้มึงได้แร่บ้างหรือยังฮะ
ฮะก็เลยอะไร64อันอ่ะ
ได้แร่ ฮะเหล็ก
เออ
64 อัน
เออ
โอ้โหโอเคแล้วผม
เป็นแบบเป็นบล็อกนะ
ฮะอันนี้พูดจริงเหรอ
เอออย่า
โอเคกูแพ้แล้วมั้งเนี่ยอันนี้ได้ดาบเป็น damage infinity มามึงมีเปล่าดาบ damage infinity ฮะ
มีสิดา infinity น่ะ
อ้าวมันมีเหรอแต่ธนูนี่มันยิงไม่ออกทุกคนมันต้องมีลูกธนูอ่ะเออมีลูกธนูอ่ะเปิดต่อ มันมีเกาะแต่มันไม่ drop อ้าวกูพูดปุ๊บ drop ปั๊บเลยเนี่ยอันนี้เป็นเกาะ ghost แต่เกาะมันกากอ่ะ
โอ้ย กูเหลืออย่างละ9นะ
เอออ่ะเดี๋ยวกูรีบเปิดให้อยู่ อันนี้เสี่ยงโชคขอบล็อกเพชรบล็อกเพชรโอ้โหมันฝรั่งอ้าย
กูไม่ได้ lucky block เพิ่มอีกแล้วกูไม่เอาละ
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นเกาะใช่ได้เพิ่มจริงเหรอ
ยะ
อันนี้เป็นรองเท้ากากกว่านะทุกคนอันนี้เป็นหมวกมันน่าจะดีกว่าเพชร เออเดียวจริงด้วย
โอ้ยแพนด้าแพนด้ากู
ก็พอๆกัน สกายบอลขวาน อุ้ย ไม่เอาอะไรมึงจะมาเล็กหนาเอาเกาะมาไม่เอาซอมบี้ ก็ Hypixel ว้ายเอ้าอ๋อ Hypixel ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวอ้าวแล้ว เดี๋ยวนะเอ้าอ๋อเพราะดาบนั่นแล้ว Hypixel ทำอะไรได้วะนั่นจะ craft ได้ Hypixel craft อะไรไม่ได้ทุกคนเออ
หมดแล้วหมดแล้วกู
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ยา
หมดเร็วจังแล้วมึงได้ก่อนไม่ตกลงฮะ
ไม่ได้เอ้ยได้อยู่ชิ้นหนึ่งแต่ก็กอกากอ่ะ
อันนี้อิลูมิเนติกอ่ะไม่เอา ก่อกากเหรอมึงกับก่อไหนกากกากกันฮะ
มึงก่อนเลยถ้ากูจะกากมึงก่อนกากกันกูเลย
เฮ้ยไอ้นี่นี่อันนี้ sugar apple ส่วนมันอ้ายอ่ะ โอ้โหแล้วกินบอกแล้วไปวางตรงไหนวะเนี่ยไหนมึงอยู่ไหนมานี่ก่อนกูมีอะไรให้ดูดูนะ
อะไรวะ
อ้าวแล้ว buff บิด infinity กูหายเลยเนี่ยโอ้แล้วไปปาโดนตายเนี่ยอ่ะดูนะ
เออ
เฮ้ยเป็นไงโดน snowball ยังไงล่ะ
อะไรอะ snowball อะไรหรอ
ใช่ snowball ธรรมดาปาหน้ามันก็อ้าย
ปาน้ำก่อนเลยได้ปะ
เฮ้ย snowball มันโหดมากเลยนั่นคือปารอบเดียวตายเลย คิดว่าน่าจะปารอบเดียวตายเลยทุกคน2กล่องสุดท้ายแล้วโอเคสรุปมึงได้แร่นั่นใช่ไหมหมายถึงว่าบล็อกเหล็กใช่ไหม64 อันถูกไหม
เดี๋ยว
เออกูแพ้แล้วก็คือเราไม่ต้องนับแร่นับเพชรทองทุกคนคือตอนนี้ผมแพ้แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บล็อกเลยเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบอสอะไรกันนะโบรอสกันเลยดีกว่า
โอเควันนี้จะขอหมอบสู้กับบอสเสร็จแล้วหน่อยช่วยลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใน description ครับ
มาโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกินบัฟกันดีกว่ามาซึ่งบอกเลยว่าปั๊มของเราเนี่ยเยอะมากๆอ้าวอะไรไอ้นี่ดิหุ้ยอ่ะเดี๋ยวกิน
โอ้ย
buff ก่อนโอ้โหซึ่งเราไม่ต้องกลัวเกมแค่เราเพราะ buff มันไม่ได้หัวนะทุกคนเอออ่ะนี่นะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวกินเสร็จก่อนแป๊บนึง นี่เห็นไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะแล้วก็แอปเปิลพวกนี้แล้วก็ candy เดี๋ยวกินก่อน
โอ้ยกลัวเสมอกลัวเสมอละ
ไม่แน่แต่ผมว่าผมชนะผมมั่นใจอ่ะ
เอาแล้วมั่นใจเอาแล้วมั่นใจกูมึงเห็นเกาะแดงกูแต่ครบเปล่า
อ่ะ snow กูว่ากอดแดงคมไม่ไทยนี่
เออถ้าเราเสมอ
อ่ะ มานี้บินได้ไหมบินไม่ได้อ่ะต้องกินอันนี้ใช่ไหมอันนี้มันกินได้ใช่ไหมวะอ๋อกินได้อ่ะ แล้วก็บินได้โอเค มาพร้อมยัง
บินได้ไงอยากบินบ้าง
<laughs> มาพร้อมยังเดี๋ยวผมเก็บหม้อนี้ไปกินตอนสุดท้ายนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยมาบอสซึ่งบอสเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากโอ้โห
เอาละ ไหนวะ
ยังไงยังไงนี่ครับ
เปิดก่อนเลยละกันเปิดก่อนเลย
มาเปิดเลย โอ้โหเป็นไง
สโนบอลเหรอ
เป็นไง ใช่แล้ว snowball ยังไงล่ะ <laughs> ยังไงล่ะจ๊ะอ้าวมาล้างล้างล้างอุ้ย
เอ้ยก่อแตกเลย
อุ้ย <laughs> มึงอยากยืนโง่เองใช่ไม่ได้ โบรอดไอโบลอส
บอลหลอดบอลหลอดบอลหลอด
<laughs> โอ้ยโอเคเรียบร้อยถึงว่าเราชนะบอสไปแล้วทุกคนโอ้โหบอสก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าสมแล้วที่โดนพันแมนแบบอะไรนะดีดนิ้วรอบเดียวตายนะครับทุกคน
ดีดนิ้วต่อยดิ
ไม่รู้ว่ากูมันดีดนิ้วมั้ง
มึงคิดว่าวันพันแมนเป็นนี่หรอธานอสหรอ
นี่แหละ <laughs> อ๋อโอเคอันนั้นมันดีดดีดแล้วถูกแล้วมาพร้อมยังเราไปศึกของเราพร้อมแล้ว
มา
มาพร้อมใช่ไหม
เอาละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มึงมาเลยมึงมาเย้
หลบดิจิตอลหลบดิจิตอล
ไอ้
หลบดิจิตอล
มา
อ่ะ
เอาอะไร
เฮ้ยแป๊บนึงนะหัวใจหายอ่ะ
ฮะ หัวใจกูหายเนี่ย
มัน ลองปาใหม่ดิบักเรียบร้อยแล้ว
เอาเสียงของกูบักใช่ไหมเนี่ยเพราะหัวใจกูหายไอตอนบาร์ที่สู้บอสอะชัวร์เลยอ้าวนั่นไง
เรียบร้อย
บักจริงเลยจอสั่นอ้าวบักแล้วบักเพราะปลาตอนสู้บอสทุกคน
เรียบร้อยแล้ว
เพราะตอนสู้บอสกูปาหิมะไงแล้วมันโดนมึงกับกูแล้วกูได้ buff เกิดใหม่ได้ยินไหมตึ้งอ่ะโอเคครับก็ศึกนี้เราก็เสมอไปเนาะถึงแบบผมไม่ปาตอนสู้บอสถึงปาตอนสู้บอสไงก็เสมออยู่ที่เพราะมันไม่ตายไง
แล้วหนึ่งนี่ทีนี้
ฮะอะไร
เปิดมึงไม่เชื่อนี่
ไหนไม่เชื่ออะไรอ๋อบล็อกเหล็กลืมดูบล็อกเหล็กมาเลยมีบล็อกเหล็กจริงแต่ bug ไปแล้วอ่ะทับคิวดิ ก็ไม่ได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
บั๊กไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์โอเคสำหรับคลิปนี้ชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมเยอะเลยคิชั่นไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย